ค่ะส่วนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งก็มีปัญหาเรื่องจุดความร้อนหรือฮอตสปอตและไฟป่าเหมือนกัน เขาก็มีการรณรงค์งดการเผาและป้องกันไฟป่านะคะ สืบเนื่องจากที่เมื่อกี้คุณกุ๊กกิ๊กเล่าให้ฟังไป เรื่องของไฟป่าแล้วก็จุดความร้อนค่ะ โดยที่จังหวัดมุกดาหารนะคะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาร่วมมือกับเครือข่ายอาสา เข้าไปให้ความรู้กับชุมชนที่อยู่ตามแนวป่าอุทยานแห่งชาติ ในการทำแนวป้องกันไฟป่าค่ะ เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าภูสีฐานนะคะ ร่วมกับเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หรือตัวย่อก็คืออสอส ลงพื้นที่ไปสร้างจิตสำนึก แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำแนวป้องกันไฟป่าให้กับชาวบ้าน ในพื้นที่บ้านหนองย่าปล่อง อยู่ตรงหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านเหล่า อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนะคะ เพื่อเป็นการแก้ไขป้องกันไฟป่าแล้วก็หมอกควันด้วย โดยสถานีควบคุมไฟป่าภูสีฐานแห่งนี้นะคะ นอกจากว่าจะมีภารกิจในการป้องกันและดับไฟป่าให้กับประชาชนแล้ว ภารกิจส่วนหนึ่งของเขาก็คือการให้ความรู้เกี่ยวกับไฟป่าค่ะ ทั้งภัยอันตรายที่เกิดจากไฟป่า รวมทั้งวิธีการในการป้องกันแล้วก็ดับไฟป่าให้กับประชาชน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่อนุรักษ์ และป่าสำคัญอื่น ๆ ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดยโสธร แล้วก็จังหวัดมุกดาหาร ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 นั่นเองค่ะ